ขณะที่ชายคนนี้มากินอาหารในวันครบรอบกับแฟน เธอก็ชวนเพื่อนหนุ่มของเธอมาด้วย เขารู้สึกว่าแฟนนั้นคุยสนิทสนมกับเพื่อนเกินไป จนไม่สนใจเขาเลยทำให้เขารู้สึกไม่ดีอย่างมาก จึงลุกไปจ่ายเงินสักพัก ดูว่าเธอจะเป็นยังไง เมื่อกลับมาก็เห็นเธอยังเหมือนเดิม เลยลากเธอออกจากร้านไปด้วยความโมโห
นี่คุณทำอะไรเนี่ย เพื่อนของฉันยังอยู่ตรงนั้น ไม่สนใจความรู้สึกคนอื่นบ้างหรอ
แล้วคุณเคยสนใจความรู้สึกของฉันบ้างไหม นี่มันวันครบรอบของเรานะ จะชวนคนอื่นมาทำไม
เธอก็อธิบายว่าคิดกับเขาแค่พี่น้องไม่ได้มีอะไรเกินเลยกัน สักพักชายคนนั้นก็มาหา แฟนของเขาก็พาชายคนนั้นไป เพราะไม่อยากให้ทะเลาะกัน ในเวลาต่อมาเมื่อแฟนของเขากลับมาบ้าน เธอก็บอกว่าไปนั่งดื่มกับเพื่อนคนนั้น เพราะอารมณ์ไม่ดี และชายคนนั้นก็โทรมาบอกเธอว่าฝันดีนะที่รัก นั่นทำให้เขารู้สึกว่านี่มันข้ามเส้นเกินไปแล้ว วันต่อมาเขาจึงเรียกชายคนนั้นมาเคลียร์พร้อมกับพาเพื่อนมาด้วย ชายคนนั้นก็ได้บอกว่า เราเป็นแบบนี้กันมาก่อนจะเจอนายอีก บอกตรงๆนะ ฉันคิดว่านายไม่คู่ควรกับเธอว่ะ และเขาก็แกล้งว่าถูกทำร้าย แต่เธอกลับบอกให้เขาขอโทษ เขาจึงบอกเลิกเธอทันที เมื่อออกมาเขาก็ยังมากวนประสาทอีก เพื่อนของเขาเลยจัดให้สักดอก พร้อมหมั่นไส้ และไปดื่มกับเพื่อนเพื่อย้อมใจสักหน่อย